สวัสดีค่ะ ขวัญค่ะจาก Sim Property นะคะ วันนี้นะคะ ขวัญก็พานะคะ ทุกท่านนะคะมาชม Pool Villa 2 ชั้นนั่นเองค่ะ อยู่ที่ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พื้นที่นะคะบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ 183 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะอยู่ที่ 623 ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมภายในบ้านค่ะ แต่เรามาชมบริเวณรอบๆกันก่อนค่ะ ที่นี่จะเงียบสงบมากค่ะ ที่เราจะเห็นนะคะเป็น หลังเล็กๆสองหลังนะคะ นั่นคือห้องน้ำของโครงการค่ะ ซึ่งเป็นโครงการปิดค่ะ จะมีความเป็นส่วนตัวมากค่ะ ค่ะในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าค่ะของหน้าบ้านนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประตูอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ จอดได้ประมาณ2คันค่ะ เดี๋ยวขวัญจะพาทุกท่านนะคะ ไปเดินชมรอบๆบ้านกันค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะไปทะลุกับ บริเวณสระว่ายน้ำค่ะ ค่ะแล้วในบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณของสระว่ายน้ำส่วนตัวของบ้านหลังนี้ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะวิวของเจดีย์ด้วยค่ะ งดงามมากค่ะ สระว่ายน้ำขนาดใหญ่มากค่ะที่นี่ มีที่นั่งพักผ่อนค่ะ หลังนี้นะคะมีทั้งหมดนะคะ 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เดี๋ยวขวัญนะคะจะพาทุกท่านค่ะ ไปชมด้านในด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะ เป็นระบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ เมื่อเราเข้าบ้านมานะคะโซนแรกที่เราจะเจอเลยก็เป็นโซนห้องครัวนะคะ กับโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ เป็นครัวฝรั่งนะคะ พร้อมกับอุปกรณ์เครื่องครัวที่ครบครันเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเรามาชมครัวไทยกันเลยค่ะ สามารถทะลุด้านหลังได้ค่ะ ค่ะแล้วในโซนถัดมานะคะเป็นโซนบริเวณห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ก็จะมีตั้งแต่ทีวีนะคะ เครื่องปรับอากาศค่ะแล้วก็โซฟาค่ะ และที่สำคัญนะคะสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้านนอกได้ด้วยค่ะ ภายในบ้านนะคะก็จะมีโต๊ะเกมนะคะ ให้คุณลูกค้าได้ผ่อนคลายค่ะ ค่ะเรามาชมห้องนอนห้องแรกกันนะคะอยู่บริเวณชั้นแรกของตัวบ้านค่ะห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นทีวีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้านะคะหรือว่าเครื่องปรับอากาศค่ะและที่สำคัญนะคะห้องนี้นะคะสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ แล้วเราก็สามารถออกทางประตูนี้เพื่อไปสระว่ายน้ำได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะกับห้องนอนห้องที่2นะคะของบริเวณชั้นล่างนั่นเองค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะแล้วก็สามารถนะคะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำได้ค่ะ และสามารถนะคะเปิดออกนะคะไปยังสระว่ายน้ำได้ค่ะ ค่ะแล้วในส่วนห้องน้ำรับแขกชั้นล่างนะคะ ค่ะต่อไปนะคะขวัญจะพาทุกท่านนะคะไปชมบริเวณชั้น2ของบ้านกันค่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะคะ นี่เป็นส่วนบริเวณ ราวบันไดนะคะก็จะเป็นลิ้นชักไว้สำหรับเก็บของค่ะมีหลายลิ้นชักเลยค่ะ แล้วเราจะไปชมชั้น2กันเลยค่ะ ทางด้านนอกนะคะระหว่างชั้นที่1กับชั้นที่2นะคะก็จะมีบริเวณที่นั่งรับลมได้ด้วยค่ะ ค่ะแล้วบริเวณนี้นะคะเป็นบริเวณชั้น2ของบ้านค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นบริเวณที่นั่งเล่นค่ะ แล้วก็มีโต๊ะพูลค่ะทีวีค่ะ ค่ะเราไปชมห้องต่อไปกันเลยค่ะ เป็นห้องนอนห้องที่3นั่นเองค่ะมีบริเวณที่กว้างขวางมากเลยค่ะ มีโซฟาค่ะ เตียงนอนนะคะ และโซนด้านในนะคะจะเป็นบริเวณห้องแต่งตัวและห้องน้ำค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวนะคะ ในห้องน้ำห้องนี้นะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยค่ะ จะแยกโซนอย่างชัดเจนเลยค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนนี้นะคะสามารถออกไปชมวิวนะคะ ด้านนอกได้ด้วยค่ะ จะมองเห็นนะคะวิวสระว่ายน้ำด้านล่างค่ะ แล้วก็เป็นเจดีย์ค่ะ ไปชมห้องนอนห้องที่ 4 กันเลยนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็น2เตียงนะคะ เตียงขนาดใหญ่ค่ะ ค่ะตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ และที่สำคัญนะคะก็จะมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ แล้วก็อ่างอาบน้ำค่ะ ทุกอย่างจะแยกเป็นโซนโซนนะคะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือห้องนอนห้องที่ 5 นะคะ จะเป็นเตียงเดี่ยว 2 เตียงค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นเคยค่ะ ค่ะ แล้วก็มาถึงห้องนอนห้องที่ 6 ห้องสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เป็นเตียงเดี่ยวนะคะจำนวน 2 เตียงค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ สำหรับบ้าน Pool Villa 2 ชั้นนะคะจำนวน 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำนะคะ มีทั้งแบบขายแบบเช่าแล้วก็แบบเช่ารายวันด้วยค่ะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามขวัญได้ค่ะ เดี๋ยวขวัญจะลงราคาและรายละเอียดให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจ Sim Property ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ